สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ PokDangPE นะครับ ว้าว <laughs> นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ ตรงนี้จะเป็นที่ Enchant นั่นเองนะฮะ แล้วเราก็เดินมาตรงนี้ก็จะคือเป็นที่พวกขายผักนะครับ ขายพืชเอามาขายเก็บเงินกันครับ ในส่วนของทางนี้ก็จะเป็น info นะครับ ก็จะมีคำสั่งของ player นะครับ ก็ มาดูกันนะครับ ก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวก วี ไอ พี นะครับ เติมยศนะครับ นี่ก็เป็นกฎนะครับ ก็มาอ่านกันนะครับ เพราะ ผมจะไม่ได้อ่านให้ฟังนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะนะครับ มันอาจจะกินเวลาก็ได้นะครับ เรามาดูในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเอ่อของไม่เสียตังค์นะครับ ของฟรีนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก อาชีพนะครับ ก็มาดูกันได้นะครับ อาชีพก็เก็บเงินนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น วาร์ปนะครับ วาร์ป ก็จะมีวาร์ป home zone นะครับ ส่วนวาร์ป PvP นี่เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะครับ ก็ map ก็ค่อนข้างสวยอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ map PvP นั่นเองนะครับ ก็คนก็ตีกันอยู่นะครับ ก็คนไทยฆ่ากันเองครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะกลับ spawn ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนฆ่าอัดตูดนะฮะ นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย